สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ มาครับผม เมนูที่เรารอคอยนะครับผมที่ผมรอคอยด้วยนะคุณผู้ชม จัดทุเรียนครับผม บิ๊กเบิ้มชุดใหญ่ๆ
สามถาด
ทั้งหมอนทอง ทั้งชะนีนะครับผม
นี่ใช่นี่เหรอ
อันนี้ชะนีครับผมที่เหลืองๆนี่ชะนี
โอ้
ส่วนสีซีดหน่อยนี่อาจจะเป็นหมอนทองนะครับผมหมอนทองจะสีซีดหน่อย
ดู ใหญ่กว่าแขนอะ
ชะนีก็จะสีเหลืองสวยงามนะครับผม วันนี้ก็จัดให้แบบกินเอาแบบจุกๆอิ่มๆเลยนะคุณผู้ชมเอานนท์ลุย
มา คือผมจะกินให้แบบว่าหมดถาดเอาวันเนี้ยจริง
เอาเลย มีท้องอะไรใส่มาครับคุณผู้ชมมาครับผม
อื้อหือ
อันนั้นชะนีมันจะสีสวยเหลืองหน่อย ส่วนหมอนทองจะสีจืดนิดนึง แต่ก็อร่อยนะ
หวานคล้ายๆกันอะ
หวานคล้ายๆกัน มาครับคุณผู้ชมกินทุเรียนด้วยกันครับผม เอาให้อิ่มกินให้จุก
สุดยอด
สุดยอดของความฟิน มีทั้งกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบเละหน่อยนะคุณผู้ชม มีหลายรูปแบบเลย ใครชอบกินแบบไหนก็จัด ตามสบาย บุฟเฟ่บุฟเฟ่ แต่ได้ที่น้องมิกไม่ได้อยู่ไปวิไลนะคุณผู้ชม เข้าวิไลในเมืองนะครับ ส่วนนนท์ก็ยังอยู่ที่บ้านก็
อยู่บ้านเหมือนเดิม
ยังได้กินทุกวันนะครับผม
กลับมาทันไงตอนเย็น
หวานมัน อันนี้จะเละหน่อย สุกมาก เป็นไง
พลังงานเยอะมากนะทุเรียน
เอาไม่เป็นไร เอาความอร่อยไปก่อน
แค่100 กรัมก็แบบเกิน100 แคลแล้ว
ไม่สนพี่ไม่เคยสน
เป็นพันๆแคล
ค่อยออกกำลังกายให้หลังเอานะครับผม ไม่งั้นถ้าไม่ออกกำลังกาย ผมก็อ้วนไปแล้วทุกคน
ออกกำลังกาย
ชะนีอร่อยมาก ชะนีหอมหวาน
จะหมดภูนะพี่เกม
เอาเลย เอามาให้กินเยอะๆนี่แหละ หวานมัน มีกรอบนอกด้วยนะ นี่ อันนี้กรอบนอกนุ่มในคุณผู้ชม มาครับผม ใหญ่ๆเลย
ผมชอบที่เขาเอาไปทำขนมเขาเรียกขนมอะไรที่ทำจากทุเรียน
ขนมอะไรอ่ะ
ต้มใส่หม้อแล้วก็ ราดกับข้าวเหนียว
กะทิ
ข้าวเหนียวกะทิใช่ไหมอ๋อ นั่นคือแบบสุดมากอ่ะ
พรุ่งนี้จัดกะทิอีกก็ได้อ่ะ ตัดแมลงวันด้วยนะ แมลงวันเยอะด้วยแถวนี้ มันได้กินทุเรียน
ภูนี้เลยพี่เกม
เฮ้ย
โอ้ย เท่าแขนอะ
คำใหญ่ๆอย่าไปกลัวหมด
มาจริงนะ ไม่กลัวหมดใช่ไหม
มีทองเท่าไหร่ใส่มาวันนี้
อันนี้หมอนทองเหรอ
หมอนทอง
มันรู้สึกถึงความแตกต่างละ
เอาไหม
อันนี้มันจะหวานน้อยกว่า แบบนี้มันจะแบบว่า
นะ
มันหอมเหมือนครีมอ่ะ มันเพิ่งชิมแล้วแบบรู้ไง
อันนี้พี่ แกะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้1 คืนมันจะเย็น
ใช่ แต่
ชื่นใจ
ปกติเรากินแต่ว่า คือกินหมอนทองก็กินหมอนทองเลยไม่ได้กินมาแยกอย่างนี้ไง
มันไม่
รสชาติมันแบบ
ได้แยกใช่ไหมไม่รู้รสชาติใช่ไหม
ใช่ คือไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่แต่ถ้ากินอย่างเงี้ยรู้เลย
มาทุกคน
อืม
แมงวันก็เยอะ สู้รบตบมือกับแมงวันนี่แหละ
ฝูงเป็นตำ
อันไหนมีกรอบนอกด้วยนะเอาไหม
เอาเลย
นี่
ขอฟินกับคู่นี้ก่อน
กรอบมาก อันนี้โอ้อันนี้พอดีเลยครับผมกรอบใครที่ชอบกินกรอบนอกนุ่มในผมก็มีเยอะนะคุณผู้ชมนี่ใครที่ชอบเละหน่อยผมก็มีเยอะนี่อันนี้กรอบนอกนุ่มในนี่
ไม่ มันได้จะได้แฟนเป็นแม่ค้าทุเรียนนะ
ทำไมอ่ะ
จะได้กินทุเรียนฟรีๆไง
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวอีก2 ปีสวนเราออกเยอะแยะ
ทุเรียนอะไรอ่ะ
หมอนทองไง
เนาะ โอ้
ปล
ซื้อู
กหมอนทองไว้
ต้นมาปลูกอ่ะหรือว่ากินจากเม็ดมันนำไปปลูก
เม็ดปลูกมันจะเป็นหมอนทองได้ไง
อื
เม็ดปลูกก็เป็นหมอนเพชรแล้ว
ม กับปากว่ะ
นี่อันนี้ชะนีคุณผู้ชมผมชอบชะนีนะชะนีมันเหนียวหนึบ อันนี้ไข่ ฟิน
คือแบบว่า เนื้อประมาณ 70% เนื้อเยอะมาก เม็ดนิดเดียว
แมลงวัน เยอะมากคุณผู้ชม มันชวนกันมามันได้กินอ่ะ
มันรบกวนเวลากินเราเนี่ย
จับแมลงวันกินได้ไหม
ไข่เป้งๆนะไม่ว่า
<laughs> น่าจะมันน่าดูอ่ะ
เอาเลย ตีได้เอาตีดักตบเลย
อันไหน อันนี้นี่แนะนำอันนี้เอานี่อันนี้
อันนี้กรอบไหม
กรอบนี่ กัดคำใหญ่เลยคุณผู้ชมดูหน่อย
หนักมากเลยเนี่ย
นั่นแหละ คุณผู้ชมอาจจะเห็นสีมันแบบจืดๆนะคุณผู้ชมแต่ที่จริงแล้วมันหวานแก่มันมากอาจจะเป็นสีเพราะ
หวานมาก
บริเวณรอบข้างเราแสงแดดอะไรเงี้ยมาทำให้แบบสีทุเรียนจืดไปนะคุณผู้ชม
คืนนี้มันแดดจัดด้วย
แดดจัดด้วยมัน อันนี้ มันทำให้สีทุเรียนจืดดูขาวเลยดูในกล้องอ่ะแต่จริงๆมันอร่อยมาก ยิ่งชะนีเนี่ยจริงๆเนี่ยเหลืองมากเลยนะคุณผู้ชม
อันนี้ออกกรอบๆกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ใช่ เป็นไงล่ะ เหมือนครีมเลย
อยากกินแบบนี้ทุกวันน่ะ
เอาตังค์มา เอาตังค์มา
หมดนี่มันจะหลายบาทนะพี่เกม
หลายบาทสิครับ 3 ภูนี่รู้ไหมครึ่งพัน เนี่ย3 ภูเนี่ย ซื้อมาครึ่งพันอ่ะแล้วทั้งหมดนี่เท่าไหร่ ครึ่งแสนอ่ะ
ทุเรียนครึ่งแสน
ไม่รู้ครับผมเท่าไหร่แล้วก็กินครับ ไม่นึกถึงครับผมจะหมดเท่าไหร่มา
สุดยอด คือปีนี้น่าจะกินได้แบบสุดอะ สุดกับไปอื่นอะ เพราะมันเยอะมาก แมงวัน แต่ไม่เท่าผมว่าไม่เท่าปีที่แล้วนะที่พี่เกมซื้อมาภูใหญ่ๆนะ ภูใหญ่ๆอันนั้นที่ซื้อมาแกล้งพี่มิกตอนนั้น
หรอ
มันใหญ่มากแล้วก็อร่อยด้วย
ยัง อันนี้แค่ต้นฤดู แค่ต้นฤดูคุณผู้ชม
แสดงว่าได้กินอีกหลายมื้อเลยเนี่ย
เพราะว่ามันต้องกินอีกเป็น10 มื้อ กว่าจะหมดฤดูอะ
ดูเลยครับ
กว่าจะหมดฤดูนี่ต้องกินทุเรียนไป10 มื้อคุณผู้ชมดูสิ
โอ้ตายแน่เรา
เตรียมความอ้วนไว้รอเลย
ผมไม่มีอ้วน
เนาะ
ยังไม่มีอ้วน
เหมือนพี่
คือแบบ คือกินแล้วออกกำลังกายไง ไม่เหมือนพี่เกม
นะ
กินแล้วก็ มันทั่ว
อ้าว กินแล้วก็นอนพักผ่อนสิ
ดูเม็ดมาคุณผู้ชม เม็ดเดียวเองอ่ะพี่เกม
เริ่มช้าเริ่มอืดแล้วคุณผู้ชมครับผม
อิ่มนะจริง
อิ่ม
นะอิ่มจริงนะ
ก็บอกแล้วไงกินให้อิ่มเอาให้จุก
คือคนปกติ2 ภูก็น่าจะแน่นแล้วแต่เรานี่
ใช่ใช่
4-5 ภูอ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกปกติกิน 4-5 ลูก
โอ้ยเอ้ย นี่คือการแบบว่ากินทุเรียนแบบถูกวิธีเราต้องแบบล่อนเม็ดมาออกมาอย่างเงี้ย
สี่ โอ้โห แล้วก็บ้มเลย
เราก็ยัดมาเข้าไป
โอ้พระเจ้า เปลืองมากเลยพระเจ้า สุดยอดเต็มปากเต็มคำมันได้รสชาติแบบเต็มปากเต็มคำ เอาเร็วๆ เอาหมดเร็วๆนี่เต็มเลยเอา
ขอเคี้ยวแป๊บนึง
อย่าได้ยอมนะ นนท์ไว้มันวันนี้ให้นนท์กินแบบจุกๆคุณผู้ชมอย่าได้ยอม มีท้องอะไรใส่ให้หมด ขออย่างเดียวห้ามอ้วก ห้ามอ้วกเหมือนแตงโมที่ชวนเพื่อนมาแข่งแตงโมแล้วอ้วกโชว์เพื่อนนะห้ามนะ จะได้ของ
อันนี้ไม่มีอ้วกคือแบบว่า
โอเค
มันแพงไง
โอเคครับ
เราจะอ้วกไม่ได้
อ่าฮะ
แล้วมันอร่อยด้วย
ต้องกั้นไว้ใช่ไหมอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาใช่ไหม
อย่าไม่ห้ามเลยอันนี้
อย่าขึ้นมา
แต่มันก็ต้องกินนะต้องดู limit ตัวเองนะ สมมติถ้ากินเลย limit เนี้ยแตงโม 4-5 โลเงี้ยถ้าเป็นผมเนี่ย
คนบ้านเราก็จะเรียกว่ากิน นะครับผม
เนี่ยแต่ตอนนั้นก็เกือบหมดนะ
เนาะ
ใช่ลูกเริ่มเลยกินเกือบหมด แต่ก็ผมยอมรับว่ากินไม่ไหวจริง มันเยอะ
แต่น่าอับอายเพราะ ชวนเพื่อนมาแข่งแล้วอ้วกโชว์เพื่อนที่บ้านอะเนาะ
ก็อย่างนั้นก็กินได้เยอะกว่ามันแหละ
แพ้ด้วยอ่ะแพ้แล้วก็อ้วกโชว์ด้วย
มันอ้อออกมาทำไงได้
จริงๆเขาไม่ได้นับนะ
ฮะ
ไม่ได้นับนะอ้วกโชว์อย่างนั้นอ่ะ
ก็ผมกะจะหยุดแล้วไงกะจะแบบว่าพอละเพราะว่ามันก็เริ่มไม่ไหวแล้วไงแต่พี่เจมายุอ่ะเอาเลยเอาหมดเอาเลยสักพักผม <laughs>
เอา เร็วรีบกินเร็วเร็วเร็ว ไอ้มาเร็ว
อย่าเร่ง
เอาไอ้อิ่ม โอ้ย
สามภูแล้วมั้งแหละสามภู
อาจจะเปื้อนปากหมดเลยนะคุณผู้ชมไม่เป็นไร ปัดหน่อยปัดหน่อย ช่วงนี้ ทุเรียนลับแลนะครับผมอุตรดิตถ์กำลังเริ่มออกสู่ตลาดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลงลับแลหลินลับแลนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็หมอนทองด้วยนะครับตอนนี้ก็เราก็จะ กินบ่อยกันนิดนึงนะก็ชวนคุณผู้ชมมากินทุเรียนด้วยกันนะครับ
คือใครที่อยู่แบบ แถวๆลับแลต้องไปซื้อที่ตลาดเขาจะมีตลาดส่ง
เขาเรียกว่าตลาดหัวดงนะครับเป็นตลาดผลไม้ของอำเภอลับแลนะครับผมของอุตรดิตถ์ด้วยแหละ
ใช่ผมเคยไป คือเขาจะแบบว่าตดแล้วเอ้ย <laughs> คือเขาจะตัดมาแล้วก็เอาใส่รถมาขายเลยใช่
อ๋อเขานึกว่าคนตัดเขาตดมา
พูดผิดคุณผู้ชม
โอ้ยรีบพูดคุณผู้ชมกลัวไม่ได้พูดนะอยู่กับสองคนก็รีบพูดจังเลยอ้าวลุยเร็ว
ตัดมาแล้วใส่เข่งเอารถมาเลย
หมอน
ผมได้ผัวเนี่ย
ทุเรียน ลับแลเนี่ยสวนลับแลนะครับผมจะอยู่ตรงบนภูเขานะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
เวลาขนส่งอะไรเนี่ยจะยากนิดนึงเขาจะใช้รถ
<laughs> ว่าแต่ผมอะ
พ่วงข้างนะหรือว่า รถ
ซาเล้ง
มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ซาเล้ง
เขาจะต่อไอ้เหล็ก ต่อท้ายอ่ะเพื่อขนทุเรียนลงมาจากบนภูเขานะคุณผู้ชมเป็นภูเขาที่สูงชันมากแล้วเป็นทางแค่เนี้ยขึ้นไปบนภูเขาอ่ะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากเลยนะ
คือดินบนภูเขามันดีไง
ภูเขากินได้เขาเรียกภูเขากินได้
<laughs> ไปทั่ว
เร็ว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 อ้าวเขาเรียกภูเขากินได้จริงๆ
เนาะ อืม อืมอ่ะ
อย่าเรียกอ้ายเรียกอ้ายเนี่ยมัน จะกัดแล้วใช่ไหม
ครับ
อ้ายถ้าอ้ายเรียกน้องนี่ อ้ายก็กัดคือกัน อย่าเริ่มช้าอึดอาจจะเต็มหน้าตักเลย
น่าจะเกินครึ่งโลนะที่ผมกินไปเนี่ย
อย่าเต็มหน้าตักอย่ายอมแพ้ ทำมาใช้เยอะกินน้อยเดียวมันเสีย กินหน่อยเร็ว
ไอ้มันได้อ้วไอ้กินด้วย เนื้อหวานนะ โอ้ผมนี่จัดคำแบบว่าเบิ่มๆตลอด
เราเบิ่มมาแหละกินเข้าไป
พี่เกมนี่ชวนคุยตลอดเลย
<laughs> ก็ไม่ได้พูดกับใครมาหลายวันไงเก็บกดไงก็แบบได้พูดมันดีอาการดีขึ้นก็เลยพูดเยอะหน่อยคุณผู้ชมเนาะ
เขาอ้างอ่ะ <laughs> จริง
เอาเร็วกินเยอะๆ อย่าอื้ออาอ้าอย่าอื้ออย่าอ้าดิ
ได้เต็มที่เม็ดนี้
เหรอ
มันเลี่ยนด้วยจริงงามมาก
เอาอีกอะ มีการยอมอ่ะ ยอมก็เป็นไร
ใครบ่นพี่เกมนะ กินได้ทุกอย่างหวาน
ที่กินได้วันหนึ่ง 2-3 ลูกเงี้ย มันกินวันหนึ่งหลายมื้ออะไรได้ คือมื้อหนึ่งกิน2 พู 3 พูแต่กินบ่อยไง
ก็มาผมกินข้าวอยู่บ้าน แบ่งกินเป็นมื้อเป็นมื้อไง
กินกี่มื้ออยู่บ้านวันหนึ่งกินข้าวอ่ะ
รวมที่มากินกับพี่เกมได้ไหม ปกติ5 มื้อ จริง <laughs> ผมฟิตร่างกายไงช่วงนี้คือแบบว่าเล่นแบบ ฟิตเนสไง
อย่าพูดเยอะ กินเลย
<laughs> มันก็เอาไปลงให้กล้ามเนื้อหมดไง
เอากิน อย่าพูดเยอะ
ไอ้บอกว่าต่ออ่ะนั่นเต็มที่ในเม็ดเนี่ย
เอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวดู มาคุณผู้ชมเอาไหนอีกครับผม ชะนีก็อร่อยหมอนทองก็หวานมันเหมือนไอศครีมเลย
แน่นตักเลย
กัดให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิเป็นไง มันเป็นไงล่ะแช่เย็นมันละมุนเนาะมันเย็น
เหมือนไอติมอ่ะ
ใช่
อันนี้คือครีมมี่เลยแบบเละเลย เนี่ยแข็งๆอ่ะ
กรอบนอกก็มีกรอบนอกนี่ หรือว่าจะเอากรอบๆนี้ไว้ทำอันนี้ใส่ข้าวมันพรุ่งนี้
ข้าวมัน
เหรอ
อยากกินข้าวมัน
โอเคเดี๋ยวพี่จะได้ทำน้ำกะทิด้วย2 อย่างเลยพรุ่งนี้จัดไป เอา ถ้าอิ่มแล้วเอานี้ให้หมด ก็พอนะครับผมเดี๋ยวอ้วกขึ้นมาแล้วเสียดายของ
ครับ
วัดเลยมือเปื้อนวัดเลย เป็นยังไง
ฟินอ่ะ
เม็ดเดี๋ยวให้เหลือ <laughs> โอ้ย จุกเลยใช่ไหม จุกแล้วใช่ไหม
แน่นตัก
โอเคนะครับผม เอามาให้กินให้จุก เอาให้อิ่มกินให้จุก หมอนทองนี่กินได้นิดเดียวเนาะ เพราะว่ามันหมกพูใหญ่ แล้วมันทำให้จุก มันอิ่มเร็วนะครับผม ส่วนอันนี้กินได้หลายพูหน่อย ชะนี ยอมแล้วใช่ไหม ห้ามอ้วก ถ้าอ้วกนี่เดี๋ยวด่านะครับผม
น่ะ บังคับกินเองแล้วก็ห้ามอ้วก
เอ้า ก็ของมันมีราคาแพงอ่ะ วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินทุเรียนด้วยกัน วันนี้ก็จัดทุเรียนทั้งหมอนทองและก็ชะนีนะครับผม สามถาดด้วยกันนะครับ
สุดยอด
กินไปคนละหนึ่งจุกนะครับผม ตอนนี้ก็จุกมากๆเลย ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องในวันต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เม็ดมันกินได้ใช่ไหมพี่เกม